การเข้าโครงการนี้เป็นการเพิ่มโอกาสเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศ เรามีช่องทางดีๆแบบนี้แล้วอ่ะผมแนะนำเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาก่อน โครงการที่รวมกันระหว่าง เซเว่น อีเลฟเว่น แมคโคร โลตัส มารวมกันเพื่อที่จะพาเราไปสู่ฝันของแต่ละคนได้ สวัสดีครับ ผมนายพานุวัฒน์เงินศรีสุขนะครับ บริษัท บี ที วาย Food หรือขนมไทยบ้านทองหยอดนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับขนมไทยทองหยอด ทองหยิบฝอยทองเม็ดขนุนนะครับ เป็นเครื่องทองเป็นหลักนะครับ สินค้าของเรานะครับ ก็มีจำหน่ายในเซเว่นมา ในระยะเวลาประมาณ สี่ ปี ก็เป็นชุดรวมขนมไทยครับ เป็นชุดแรกที่เข้าไปใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ได้การตอบรับที่ดีมาก เพราะว่า pack size ขนาดกำลังพอดีทานแล้วก็นำไปทำบุญได้สะดวกมากๆครับ เจอกันในเซเว่นทั่วประเทศได้เลย เราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราขายอยู่กับตลาดสดมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ พอดำเนินกิจการไปเรื่อยๆเนี่ยเรามองถึง modern trade เราจะทำยังไงล่ะให้สินค้าเนี่ยกระจายไปถึงมือผู้บริโภคได้ทั่วถึงทั่วทั้งประเทศก็มี เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยครับเป็นอันดับแรกที่เข้ามาในหัวของเราเลยว่าเราอยากจะกระจายสินค้าไปสู่มือผู้บริโภคได้ทั่วประเทศก็เลยอยากจะเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น ทำยังไงเราถึงจะได้เข้า เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ต้องมีมาตรฐานโรงงานที่ถูกต้องทางทีมงานของ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็จะมีทีมงาน คิว เอ มาแนะนำในเรื่องของโรงงานที่ถูกสุขลักษณะก็มาแนะนำเราต่างๆ เป็นช่องทางที่สะดวกแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น เนื่องจากว่าถ้าเกิดปกติผมติดต่อกับทาง ซี พี โอ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับทางแมคโครหรือไม่ได้เชื่อมโยงกับทาง โลตัส แต่ตอนนี้ก็คือแพลตฟอร์มนี้สามารถรวมเข้าด้วยกันทำให้การติดต่อสื่อสารง่ายขึ้น แล้วก็มีเหมือนที่ปรึกษาหรือการนำทางเข้า Modern Trade หรือว่านำสินค้าไปสู่ต่างประเทศได้ โดยมีผู้ให้ข้อมูลอย่างชัดเจน การเข้าโครงการนี้เป็นการเพิ่มโอกาสเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศนะฮะที่อาจจะยังไม่มีความรู้มากพอว่าจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไรในเรื่องของการพัฒนายอดขาย แล้วการพัฒนาไปถึงหลังบ้านตัวเองทำยังไงให้พร้อมกับการเข้า Modern Trade หรือไปต่างประเทศ เพื่อพัฒนาตัวเองในไปในระดับสากล เพราะว่าถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เราก็เหมือนการปิดโอกาสตัวเองในการจะพัฒนาเติบโต เรามีช่องทางดีๆแบบนี้แล้วอ่ะผมแนะนำเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาก่อน โดยมีทางโครงการดีๆแบบนี้ที่รวมกันระหว่าง เซเว่น อีเลฟเว่น แมคโคร โลตัส มารวมกันเพื่อที่จะพาเราไปสู่ฝันของแต่ละคนได้นะฮะ อยากเชิญชวนทุกๆคนนะฮะที่เป็น เอส เอ็ม อี เข้ามาร่วมกัน ขอบคุณมากเลยครับ CP Seeding Social Impact